เฮลโหลสวัสดีตอนนี้เพิ่งตื่นมาอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ร้านแม่ติ่งมากินขนมจีน ร้านนี้จ้าร้านแม่ติ่ง ที่นี่ก็จะเป็นขนมจีนเขากินกับไก่ทอดตอนเช้ากัน เขาก็จะให้เราตักเอง ตักเท่าไหร่ก็ได้หนึ่งจาน อันนี้น่ากินมาก ขนมต้ม เอาไปแล้วแต่จะไปกิน แล้วก็มี ไก่ทอดมีทอดมัน ขนมจีนก็นี่เลย น้ำยาก็มีประมาณนี้ น้ำยานี่กะทิใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ น้ำยาปู แล้วก็ไตปลา
อันนี้แกงปลา
เขาเรียกว่าไตปลาแต่นี่แกงเขียวหวานน่ากินมาก แล้วก็น้ำหวาน
แกงส้มเหรอ
อันนี้แกงป่า ออกแกงป่า ประมาณนี้ จริงอ่ะโซดาชอบกินหวาน แต่ความว่าร้านเนี้ยหวาน หวานกรุบกริบก็ ไตปลาเด็ดโซดาก็ จริงๆปกติไม่กินไตปลานะ แต่นี้เหมือนอารมณ์ช่วงนี้อยากกิน น้ำจิ้มไก่เหรอกวาง ไม่มี อ่ะกินด้วยขนมจีนงง นี่ตอนนี้เราก็อยู่กันโต๊ะแล้วทุกคนก็ไม่ให้ถ่ายหน้าสดเหมือนเดิมหรอก โซดาสั่ง จริงๆอยากกินเกี๊ยวแกงเขียวหวานเพราะว่าน่ากินแต่คือ มึงบอกไตปลาเด็ดกูต้องโดนไตปลา
ห่อหมกไหมเอาค่ะ
มีห่อหมก
สองค่ะ
สภาพ นี่โซดาสั่งแกงไตปลามา
จ้า
อ๋อ
น้ำเปล่าเนาะจะเอาเป๊ปซี่อะไรปะ
เปล่า
อืม
ไตปลาไม่รู้อารมณ์ไหนอยากกินมาก
เออ
ปกติไม่กินนะ
อร่อยนะว่า
ชิมมือเพียวกัน กวางบอกเด็ด
จูดเลย ค่ะ
เอาชาเย็นแก้วเลยครับ
อร่อยกวาง
อืมอร่อยอ่ะ
ผักเคียงเต็มเลย
ไส้อะไร
กวาง
ใช่
ไส้อะไร
กวางเขาใส่ผักเคียงได้หมดทุกอย่างใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ทุกอย่าง
ไม่เกี่ยวเหมือนมึงชอบอะไรก็เอานั้นเพราะปกติไม่ได้กินไตปลาไม่งงว่ะ
อืม
อันนั้นน่าผักอะไรกวางเหมือน
เนี่ย
ผักดองเหรอเออ
เออ ไอ้อะไรวะ ถั่วงอกหัวโตอ่ะ
กวางปกติมึงกินไข่ไม่ใช่เหรอ
แต่อันเนี้ยนะไม่อ่ะ
อ๋ออันนี้ไม่เคยใช่ไหม
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่เห็นชอบกินไข่
เออแต่ชอบแต่ขนมจีนก็กินบ้างนะอืม
ร้านนี้เป็นร้านดังนะจะเอาโคคุณต่อย อะไรการครูคุณต่อยแนะนำอะไรเอ่ย
เหรอ
จะกลับไปกินนะบ้าน
อร่อยดี
ไอ้น้ำเลยนั่นคือน้ำอะไร
น้ำชาเอาไหมโอเทเดี๋ยว
เออเดี๋ยวก่อนนะ
ถั่วฝักยาวชอบกิน
เดี๋ยวป้าไม่กินน้ำแข็งดีกว่า
ดิบๆนะ ป้าเห็นไหมขนาดไปเอาขนมจีนแค่นั้นยังกินไม่หมดเลย
ยังจะไม่หมดเลย
กินกลัวแป้งนางกลัวแป้ง แค่แต่ปลามันจะออกเค็มๆอย่างเงี้ยนะกวางเนาะ
อืม
เมื่อก่อนอ้ำจริงๆนะอ้ำทำอร่อยมาก
อืม
ยอม เกิดมาไม่เคยกินของน้าอ้ำแล้วก็
เรื่องที่เด็ดเลย
ตกใจ ที่เด็ด ตั้งแต่แรกเลยแล้วพอเรากินร้านอื่นก็ไม่อร่อยอีกเลย วางอะไรเหลืองๆอ่ะ
ไหน
ริมนู้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
จะบอกให้ว่าเผ็ด
อืม
เผ็ดโหดเหี้ยมเลยแหละซึมลึก
อืม แต่กินได้เดี๋ยวนี้กินเผ็ดมากเลย
เอาใช้โป๊ะดา
อืม เหมาะกับกินหวานแน่เลย
แม่มันจะเผ็ดนะ
อืม
พักกับมึงเอ้ย
อร่อย
รู้เรื่องเลย
แต่ผมสั่งไปกินท้องว่า ใจดี
แล้วบอกเคมี ฟ้าไม่เบิ้ลเหรอ
อืม
อร่อย
อืมเออ
อืมน้ำพริกอ่ะน้ำพริก
เดี๋ยวป้าไปซื้อตรง
แม่ไปเบิ้ลน้ำพริกนะ
จะเอาหวานหวาน
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวป้ากลับไปกินในห้องไง
อืม เอาไก่ไปกินไหม
อืมแต่อย่างนี้นี่เขาจัด
อืม
ตรงนู้นดีกว่า
อืม
แม่ขนมนั้นไม่ได้กินยังอะอยากกินมาก
ไม่
เดี๋ยวจะกินโอ้ย
อยาก
ดาวห่อหมกนะชิมไหม
ไป เกลียดกวางก็ไม่ชอบห่อหมก
อ่า
ไม่เผื่อจะชิมไง
no ไม่ชอบแรงมาก
ว่ามันเด็ดไหม
แม่เด็ดแม่พูดแล้ว
อ๋อเหรอ อืมแล้ว
อาหนมจีนแล้วเขามาตัก น้ำยา ตักเอง เยอะเท่าไหร่ก็ได้
แล้วมีแกงเนื้อด้วยเนาะ
รอบเดียวรอบเดียวนะ
มีแกงเนื้อด้วย
อืมเผลอๆหรือเนื้อจะอร่อยหรือเปล่าหรือยังไง
พวกสอนแม่ทำอะไร
แกงปูอืม
ตักเยอะดีอ่ะ ว้าวกินนังไอ้นี่เหมือนกัน
แม่เตรียมยก
ไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวไปโชว์หน้าสดอร่อย แซ่บปะเนี่ยจะบอกให้เพราะว่าหลังๆสากินเผ็ดมากแล้วสาจะรู้ว่าเนี่ยแซ่บ
เผ็ดเลยแหละ
แต่เดี๋ยวนี้กินสายแรงก็เลยแบบ
อืมมาก เผ็ดอ่ะ
อืม ทีเด็ดอยู่อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย ขิงแน่เลย
อืม แค่มะละกอ
มะละกอ มะละกอ อยากดูว่ามีผักอะไร ไม่เอาอ่ะ อันนี้กะหล่ำปีเอ้ยไม่ใช่หัวปี กะหล่ำปีมาจากไหน เสียงแหบมาก
นะ
อืม
เดี๋ยวเราไปกินในท้อง พอแล้วเอาไข่ไปลูกมันตุนไว้เออ
อืม
ไปกินตุนไว้แล้วก็ ไปอีกก็สองชิ้นเออพอแล้ว
มันบอกจะกินขนมจีนหวานๆไม่ได้กิน
วางบอกเนี้ยอร่อย ก็เลยลอง
ต้องลองอยากได้แล้ว
เดี๋ยวจะไปเท่าไหร่นาทีเดี๋ยวลองกินขนมต้มให้ดู
แต่จะเบิ้ลนะฉันอะ
มันจะเบิ้ลหวานหวานสั่งให้แม่เลยเอาหวานหวาน
เบิ้ล
เออได้เดี๋ยวจะไปตักให้ดูของแม่หวานๆจะได้ชิมให้ดูด้วย
อืม ตักรอบเดียวเอาให้พอดีพอดีแต่ว่า
เออไม่ต้องเยอะมากกำลังดี
เป็น80
ก็อย่างนี้เลยแล้วเราก็ตักน้ำหวาน ป้าถือจ้าหน่อยป้า แม่เขาจะเอาเนี่ยป้าเดี๋ยวเราตักให้แม่น้ำหวาน เดี๋ยวป้าตักเลยมาเดี๋ยวจะถือไก่ให้
ยัง ไฟมันอ่อนมากอ่ะเดี๋ยวต้องแฝงเข้าไปข้างในแล้วแหละ
อีกนิดนึง พอแล้วป้าเดี๋ยวเข้มไปก็ไม่ไหว
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เรียบร้อยไป ของแม่เดี๋ยวเราจะชิมด้วย
อ่ะใช่ยัง เดี๋ยวก็ผัก
อ่ะไก่
ช่องอ่ะ
แม่น้ำหวาน
นี่เดี๋ยวกลับบ้านพอแล้วแค่นี้โอเคพอ ถ้าอิ่มแล้วแค่นี้
แม่ขอชิมน้ำหวานด้วยนะเดี๋ยวขอชิมหน่อย
อืม ไม่กินสดๆก่อนเหรอไก่เลย
แม่ขอชิมก่อน เพราะว่าแม่จะใส่ผักเยอะแล้วล่ะ น้ำหวานเขาเรียกน้ำพริกน้ำพริก
ได้ป่ะ
ก็พอใช้ได้ แต่ว่าก็จะ
คนดี
ไม่หวานมาก
แต่ว่าอันนี้เข้มข้นมากแต่ก็โอเคอ่ะ
เฮ้ยใส่น้ำปลาหน่อยถ้ามันหวานไป
ใช่
อร่อยนะไม่หวานเท่าไหร่
ชิมแล้วแค่ก็ดี
อืม
หมูตลาดเช้าเจ้าได้
มาลองชิมไอ้นี่กัน
ไอ้บักกินหวานที่หายเลย
หมูต้ม
กินเลย
อุ้ยชอบมาก แปลกมากเลย
คืออะไรเหรออร่อยปะ
ขนมต้มแป้งนุ่มมากแต่ข้างในมันเป็นกรอบๆแต่อร่อยกว่านุ่มมาก
เหรอ เออ อืม มันน้ำพริกดีไหมเนี่ย
ว้าวอร่อยมาก
โอเคอืม
มันไม่เหมือนขนมต้มอ่ะ ข้างในมันเป็นกรอบๆสงสัยมันเป็นแป้งอะไรทั้งอย่างซึ่งมัน แต่รสชาติมันเหมือนไส้แหละ
เออ
แต่มันเป็นกรอบๆเดี๋ยวลองชิมอร่อยมาก
เออ
เดี๋ยวจะไปก่อน ไปแล้วบ๊ายบายกับร้านแม่ติ่ง จุ๊บ